อ้าวละครับ เปิดมาเนี่ยเราก็มาเจอกับนางเอกของเราที่ชื่อว่าเคทรีเคที่นั่นแหละนางเอกของเราเนี่ยเพิ่งจะโดนแฟนหนุ่มของเธอขอแต่งงานนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็พาไปเที่ยวกันนะครับผมคล้ายๆแบบปาร์ตี้สละโสดในกลุ่มเนี่ยก็จะมีนางเอกของเราสาวเอเชียและก็เพื่อนซี้ของนางเอกนะครับผมทองทองเพื่อนซี้ของนางเอกเนี่ยก็จะเป็นคนเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยนะครับพวกเขาเนี่ยก็พากันไปเที่ยวเกาะต่างประเทศนะครับผมเป็นแบบว่าต่างประเทศอยู่เกาะเป็นทะเลอะไรอย่างนี้สวยงามพอเข้าพักเนี่ยนะครับผมตอนเช้าอีกวันเนี่ยพวกเธอก็พากันไปเที่ยวน้ำตกในป่าลึกเรียกได้ว่าเดินกันไม่กลัวหลงเลยทีเดียวพอเดินตามแผนที่เข้าไปนะครับเธอก็เจอกับน้ำตกที่สวยมากๆตรงแถวๆน้ำตกเนี่ยมันก็มีเม็ดใสๆคล้ายๆกับไข่มุกพวกเธอก็ไปจับแบบสงสัยกันนะแล้วก็ไปเล่นน้ำนางเอกของเราเนี่ยก็โดนกัดโดนตัวอะไรไม่รู้กัดและจากนั้นพวกเธอเนี่ยก็ได้ไปปาร์ตี้กันอย่างเมามันนะครับตอนเย็นช่วงดึกเนี่ยก็ไปปาร์ตี้กันเรียกได้ว่าทั้ง3คนนี้เที่ยวกันมันเลยครับในคลิปนี้นะครับผมถ่ายเป็นนางเอกเนี่ยเมาจ๋าเลยเมาไม่รู้เรื่องนะครับและเพื่อนๆเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยดูเลยฝั่งเพื่อนซี้นางเอกเนี่ยก็ถ่ายกันอย่างเดียวนะครับและในคลิปเนี่ยก็มาถ่ายกันอีกทีตอนเช้าตอนที่ไม่เห็นนางเอกแล้วแล้วก็ไปเจอนางเอกอีกทีที่ชายหาดนะครับปรากฏว่าไปเจอนางเอกตื่นมาเนี่ยแบบไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับก็กลายเป็นว่านางเอกเนี่ยเหมือนจะ one night stand แบบไม่รู้เรื่องไปเรียบร้อยแล้วแล้วภาพเนี่ยก็ตัดมานะครับผมนางเอกเนี่ยกลับมาจากการเที่ยวแล้วเคที่เนี่ยก็ได้มาพักที่ห้องของเธอซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์ห้องพระเอกนะครับเรียกว่าพระเอกเนี่ยรวยมากๆพระเอกเนี่ยก็ได้มาเซอร์ไพรส์นางเอกหลังจากเธอเที่ยวแล้วนะครับมาบอกว่าเนี่ยที่รักเราจะวางแผนเรื่องการมีครอบครัวกันนางเอกเนี่ยก็ซึมๆนะครับเพราะว่าได้ทำเรื่องไม่ดีไปแต่ก็ไม่ได้บอกพระเอกตอนที่เธอไปปาร์ตี้เนี่ยนางเอกของเราเมาหนักมากนะฮะจนเผลอไป one night stand กับอีกคนนึงแล้วเธอก็มาดูคลิปแล้วก็ปิดไปจากนั้นเนี่ยนางเอกก็ไปอาบน้ำนะครับพบว่าแผลที่เธอโดนกัดเนี่ยมันแดงเป็นจ้ำๆแปลกๆลักษณะการแดงเนี่ยคล้ายๆกับอาการคนแพ้นะครับแพ้อะไรสักอย่างหนึ่งนางเอกเนี่ยก็ยังติดต่อกับเพื่อนสาวอยู่นะครับเป็นเพื่อนสาวเอเชียก็พูดคุยกันและทีนี้นางเอกเนี่ยก็ลงไปซักผ้านะครับที่ชั้นล่างปรากฏว่าน้ำยาซักผ้าเนี่ยมันหมดนางเอกเลยต้องไปขอน้ำยาซักผ้าจากแม่พระเอกนะครับแล้วก็เปิดตัวแม่พระเอกซึ่งก็ดูเหมือนว่าแม่พระเอกเนี่ยจะไม่ชอบนางเอกลูกสะใภ้คนนี้เอาซะเลยแกก็แบบบ่นๆอะไรเงี้ยเนี่ยไม่ดูแลโน่นนี่นั่นเลย เอาไปเอาไปแล้วก็ตัดภาพมาที่นางเอกเนี่ยนั่งรอกินข้าวกับพระเอกนะครับนางเอกเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหูดีขึ้นนะครับได้ยินเสียงพระเอกจากไกลๆรู้ว่าพระเอกเนี่ยกำลังนินทาเธออยู่นะครับพอเข้ามาเนี่ยก็มาเจอกันแล้วนางเอกก็บอกไปกินข้าวปะแล้วพอทีนี้พระเอกเนี่ยเข้ามากินข้าวนะครับพวกเขาก็นั่งกินข้าวกันนะพระเอกก็คุยเรื่องนู่นเรื่องนี่เสียงเนี่ยมันก็ดังจ๊อบแจ๊บกินแบบ กินปกติแต่นางเอกเนี่ยได้ยินเสียงดังมากๆนะครับเสียงเคาะจานเสียงกินข้าวจ๊อบแจ๊บแล้วนางเอกเนี่ยมันก็ได้รับเสียงรบกวนมากๆนะครับส่วนพระเอกเนี่ยก็ได้ถามนางเอกว่าอ้าวแหวนหายไปไหนอะ นางเอกก็บอกอ๋อถอดไปล้างทำความสะอาดมันสกปรกแต่ว่าจริงๆแล้วนางเอกเนี่ยทำหายตอนปาร์ตี้นะครับไม่รู้หายไปไหนแล้วพอนางเอกเนี่ยได้ยินเสียงดังมากๆนะครับก็หูเธอมันดีขึ้นได้ยินเสียงดังเกินไปมันเป็นคลื่นความถี่เธอก็ไปอ้วกนะครับอ้วกของเธอนี่ไม่ธรรมดานะเป็นเมือกใสๆเลยแล้วพระเอกก็ไม่ไปดูนะครับถามว่า โอเคไหมเมียอ้วกอะพอพระเอกมันเห็นหน้าตานางเอกมันก็บอกดูเหมือนจะป่วยๆนะ พักผ่อนเยอะๆแล้วกันแล้วก็ตัดภาพไปที่นางเอกเนี่ยไปอาบน้ำแล้วก็ได้ยินเสียงมือถือเนี่ยดังจนตกใจเลยนะครับจากนั้นเนี่ยเพื่อนซีของนางเอกก็ได้มาหานะครับมาถามนางเอกว่าเรื่องที่ไปเที่ยวกันวันนั้นแล้วนางเอกเผลอไป one night stand กับคนอื่นเนี่ยได้บอกแฟนหรือยังนางเอกนี่ก็เครียดเลยนะครับบอกว่ายังไม่ได้บอกบอกไม่ได้จากนั้นเนี่ยเธอก็มาดูคลิปวนไปอีกนะครับผมแล้วก็เครียดอีกนะหยิบขนมปังขึ้นมากินแต่ว่าท้องเธอเนี่ยมันอืดนะครับพอกินขนมปังเข้าไปอ้วกออกมาเป็นเมือกเลยครับแต่รอบนี้เมือกมันเริ่มเหลืองๆแล้วไม่ใสแล้วนางเอกเนี่ยก็เลยไปซื้อที่ตรวจครรภ์มานะครับพอคิดว่าตัวเองเนี่ยแพ้ท้องในใจเนี่ยก็กลัวว่ามันจะท้องจริงๆหรือเปล่าเพราะถ้ามันเป็นอย่างนั้นพระเอกคงจะไม่รักนางเอกแล้วแล้วนางเอกเนี่ยก็เดินไปดูหุ่นตัวเองนะครับตัวยังสวยอยู่เฮ้ยนั่นอะไรแล้วเธอก็เห็นสิ่งแปลกๆนะครับผมที่ขาตัวเองมันเป็นตุ่มๆคล้ายๆกับตุ่มสิวทำไมนางเอกของเรามือซนไปบีบออกมาปรากฏว่าหนองแตกสิครับรออะไรเรียกได้ว่านางเอกเนี่ยเจ็บมากเลยนะครับแล้วก็เอาผ้าเนี่ยมาทำความสะอาดถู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 มันไม่ใช่สิวนะครับมันเหมือนฝีมากกว่าตอนนี้แล้วเธอเนี่ยก็ได้ไปเห็นที่ตรวจครรภ์แสดงผลนะครับปรากฏว่าเธอนั้นท้องจริงๆนางเอกนี่ก็เสียใจเลยกับความผิดพลาดของตัวเองจากนั้นก็ตัดภาพมาที่เธอเนี่ยไปเหมายาจากร้านมานะครับยาแก้คันแก้นู่นแก้นี่แก้แพ้แก้แมลงสัตว์กัดต่อยเอามาหมดเลยครับผมทาเข้าไปทาเข้าไปที่ขาแล้วก็อ้วกครับยังไม่ได้กินอะไรเลยแต่เธอก็อ้วกตอนนี้อาการเธอเนี่ยเริ่มแปลกๆอย่างเห็นได้ชัดเสร็จแล้วเนี่ยก็เริ่มแสบตาครับโอ้ทำไมแดดมันจ้างี้เฮ้อจ้าจริงๆเลยอ่ะมันจ้าซะเหลือเกินแล้วก็ปิดม่านอยู่มืดๆนะครับแล้วเธอเนี่ยก็เดินไปในห้องมืดๆนะครับแล้วก็ไปเจอกับเพื่อนๆเปิดไฟรอสะใภ้เธออยู่เพราะว่านางเอกเนี่ยตั้งท้องนะครับแล้วก็พูดว่ามีลูกมีลูกมีลูกนางเอกนี่ก็ตกใจเลยนะครับเครียดด้วยโอ้ไม่อยากท้องเว้ยจากนั้นก็ได้มีไข่เนี่ยออกมาจากจิมิของเธอนะครับลักษณะไข่เนี่ยเหมือนกับชานมไข่มุกเลยและนางเอกก็บอกว่าหยุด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 จากนั้นเนี่ยเธอก็ตื่นขึ้นมานะครับพบว่าเพื่อนเธอที่มารอเซอร์ไพรส์เนี่ยมันเป็นภาพหลอนแต่ปรากฏว่าเมือกเนี่ยเต็มห้องเลยนะครับและเธอเนี่ยก็เดินไปเมือกเต็มห้องเลยแยะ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 แฉะไปหมดแล้วก็เดินไปเช็คที่เตียงนะครับเตียงเนี่ยเต็มไปด้วยไข่มุกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นไข่ของแมลงที่มาจากนางเอกนะครับตอนนี้นางเอกก็เริ่มกลัวๆแล้วนะครับอย่าว่าแต่นางเอกเลยคนดูก็เริ่มกลัวแล้วและจากนั้นแม่พระเอกเนี่ยก็เข้ามาทักนางเอกนะครับเรียกได้ว่าแม่พระเอกนี่สวยจริงๆนางเอกในตอนแรกก็ไม่ยอมเปิดประตูนะครับแล้วก็นิ่งๆไปแล้วก็เริ่มยิ้มครับเปิดประตูให้แม่พระเอกเข้ามา บอกเลยว่าแม่พระเอกเนี่ยไม่รอดแน่นอนนะครับด้วยความที่แม่พระเอกเนี่ยไม่ชอบนางเอกอยู่แล้วนะฮะทั้งคู่เนี่ยก็เลยเถียงกันจนนางเอกเนี่ยทนไม่ไหวบีบคอใส่แม่พระเอกแล้วก็พ่นพิษออกมาใส่แม่พระเอกจนเดสสมอเด้งครับจากนั้นนางเอกเนี่ยก็เอาศพไปซ่อนในอ่างหมักไว้ครับไม่ซ่อนเหมือนหมักไว้แล้วพระเอกเนี่ยก็ตามมาที่ห้องบอกให้นางเอกเนี่ยเปิดประตูเพราะว่าไม่ได้เจอกับนางเอกนานนะครับนางเอกเนี่ยมันก็ไม่ยอมเปิดให้พระเอกแล้วก็ตะโกนใหญ่เลยว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาพระเอกก็งงนะครับอะไรอะไม่เข้าก็ได้ต่อมาเนี่ยเพื่อนสาวเอเชียเนี่ยก็ไปเจอกับเพื่อนซีนางเอกแล้วก็บอกว่าฉันเป็นห่วงเคที่จังเลยอะเธออาจจะป่วยหรือเป็นอะไรก็ได้นะจากกลับมาเที่ยวตอนนั้นน่ะนานมากเลยเราไปดูกันไหมไปเยี่ยมกันแต่ว่าเพื่อนซีนางเอกเนี่ยบอกว่าไม่อะฉันไม่ไปนางเอกนิสัยไม่ดีไปนอนกับผู้ชายคนอื่นเธออยากไปเธอก็ไปเลยสาวเอเชียก็งงว่าอีเจนี่เป็นอะไรเนี่ยเพื่อนมึงนะเนี่ยแล้วก็ตัดภาพมาที่เพื่อนซีนางเอกนะครับกำลังหยิบแหวนนางเอกขึ้นมาดูเพราะว่าเพื่อนซีนางเอกเนี่ยได้ขโมยแหวนนางเอกมาตอนนั้นนะครับตอนที่ไปเที่ยวกันในใจลึกๆเนี่ยเพื่อนซีเนี่ยก็แอบชอบสามีนางเอกนะครับแล้วก็หวังที่จะเคลมแล้วก็ตัดภาพมาที่สาวเอเชียนะครับเป็นห่วงเพื่อนมากเลยเป็นห่วงนางเอกเป็นห่วงเคที่ก็มาถึงห้องนะครับแล้วก็บอกว่าเคที่เปิดประตูกันเธอโอเคไหมฉันกลัวนะเนี่ยพอเจ๊แกบอกว่ากลัวนะครับแต่เจ๊แกก็งัดห้องเข้าไปหานางเอกด้วยความเป็นห่วงแล้วก็โอ้โหใครแต่งห้องนี่เจเอเชียเนี่ยก็เดินไปสำรวจห้องนะครับโอ้โหใครแต่งห้องวะบอกเลยว่าเป็นตีนแมวนี่วิ่งออกจากห้องนานแล้วนะครับและสาวเอเชียเนี่ยก็ไปเจอกับเพื่อนของเธอนะตอนนี้นางเอกก็เริ่มสติหลุดไปแล้วนะครับนั่งกอดเข่าอยู่นางเอกก็บอกกับเพื่อนว่าฉันกลัวจังเลยแต่ปรากฏว่าเพื่อนเธอนั้นกลัวกว่านะครับเจ๊สาวเอเชียกลัวมากเลยโอ้ตายตายตายกูมาอยู่แล้วแล้วก็วิ่งตกใจเลยครับผมคนเนี่ยมันตกใจมันก็จะวิ่งวิ่งล้มๆนะฮะแล้วก็หนีไปห้องน้ำครับแล้วก็ไปเจอศพแม่พระเอกเนี่ยกำลังหมักอยู่มือถือเนี่ยก็ตกน้ำไปทันทีแหมจังหวะดีมากเลยนางเอกก็โมโหถีบประตูเข้าไปจบครับบอกคำเดียวว่าไม่รอดและนางเอกเนี่ยก็ได้เอามือปิดปากสาวเอเชียครับแต่ว่ามือของเธอเนี่ยมันเป็นรูๆนะแล้วก็เป็นช่องสำหรับปล่อยพิษทางมือนะครับทำให้สาวเอเชียเนี่ยแดกพิษเข้าไปเต็มๆแล้วก็เดสสมอเด้งครับแล้วก็ตัดไปที่เพื่อนซีของนางเอกได้ทักไปหาพระเอกบอกว่าเนี่ยฉันน่ะมีอะไรจะให้เธอดูออกมาเจอกันหน่อยแล้วพระเอกก็ไปนะครับไปเจอกันที่รถเนี่ยใต้อพาร์ตเมนต์นะครับผมอยู่กันในรถเพื่อนซีนางเอกเนี่ยก็ได้แฉหมดเลยว่านางเอกเนี่ยตอนไปเที่ยวนะเมามั่วผู้ชายเอานี่คลิปดูเป็นหลักฐานพระเอกก็บอกว่า นางเอกได้กับหนุ่มคนนั้นไหมอ่ะเจเพื่อนซีเนี่ยแกก็พยักหน้าใหญ่เลยบอกว่าได้นอนได้กันเขาได้กันพระเอกเนี่ยก็บอกว่าโอเคผมจะไปเลิกกับเขาแล้วเพื่อนซีกับนางเอกเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นไรนะฉันรู้ว่าเคที่เนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญของเธอแต่ฉันเห็นนะและพระเอกก็โดนยั่วครับจนเกิดอารมณ์แล้วก็อัศบาระแฮมกันครับแต่ว่าลืมไปหรือเปล่าครับว่านางเอกตอนนี้หูดีมากๆครับหูดีได้ยินหมดเลยครับว่าทั้งสองคนนี้กำลังทำอะไรกันได้ยินเสียงเป็นอูอาอูอาอูอาและนางเอกเนี่ยก็โมโหมากครับแล้วก็กรีดออกมาเป็นคลื่นเสียง คลื่นเสียงเนี่ยทำให้พระเอกและเพื่อนซีเนี่ยที่กำลังอัศบะแฮมกันอย่างมีความสุขอ้วกแตกครับจนทั้งคู่เนี่ยอายไม่สามารถแฮมกันต่อได้แล้วก็บอกลากันไป bye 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 ไปก่อนนะเดี๋ยวไปล้างอ้วกก่อนแล้วก็ตัดภาพมาที่นางเอกตอนนี้หนักเลยครับผมเพราะว่าเธอเนี่ยได้กลายเป็นมนุษย์แมลงอย่างเต็มตัวแล้วเรื่องอื่นเนี่ยบอกได้เลยว่าโดนแมงมุมกัดเป็นสไปเดอร์แมนแต่เรื่องนี้โดนแมลงต่อยกลายเป็นมนุษย์แมลงไข่แมงดาจากนั้นก็ตัดภาพมาที่เพื่อนซีของเธอนะครับเธอเนี่ยเหมือนจะรู้สึกผิดก็เลยแวะไปดูอาการของนางเอกว่าเป็นไงบ้างนะครับเตรียมจะเข้าห้องพอเข้าไปก็เจอดีเลยครับนางเอกนี้ได้เตรียมจัดลังไว้เต็มที่เลยนะครับผมห้องนี่กลายเป็นลังแล้วแล้วก็ต่อยเพื่อนซีนางเอกหลับเลยครับก่อนที่เธอเนี่ยจะตื่นขึ้นมาพบว่าโดนเอาเมือกเนี่ยรัดตัวไว้แล้วเพื่อนซีนางเอกนี่ก็บอกว่าฉันว่าเธออาจจะป่วยนะเราไปหาหมอกันช่วยเธอได้นะฉันช่วยเธอได้นางเอกเนี่ยก็เปิดคลิปให้ดูเลยโอ้ไม่ไปหาหมอดูคลิปนี่คลิปนี้เพื่อนซีนางเอกเนี่ยก็ตามถ่ายนางเอกตลอดนะครับปล่อยให้นางเอกเนี่ยเมานะครับกินเหล้าจนเมาแล้วก็ไปโดนชายอื่นเนี่ยพาไปอาซาบาแรมเพื่อนซีนางเอกเนี่ยมันก็ไม่ได้ห้ามนะครับมันตามถ่ายอย่างเดียวนางเอกนี่ก็ยิ้มเลยนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำกรดเนี่ยใส่ขาของเพื่อนเธอและเพื่อนเธอก็ แสบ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 และนางเอกเนี่ยมันก็บอกว่าอยากได้นักใช่ไหมผัวเพื่อนเนี่ยอยากได้นักใช่ไหมจนพระเอกเนี่ยมันได้ยินเสียงกรี๊ดของแฟนใหม่นะครับมันก็รีบเข้าไปช่วยเลยนะฮะพอมันเห็นห้องก็โอ้ห้องใครแต่งวะเนี่ยแล้วพระเอกก็รีบวิ่งไปถามแฟนใหม่เลยว่าที่รักเป็นไงบ้างเคที่อยู่ไหนเพื่อนซีนางเอกเนี่ยก็บอกว่าเธอเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้วตอนนี้เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้และเพื่อนซีนางเอกเนี่ยก็ตะโกนให้พระเอกหนีไปแต่ว่าไม่ทันแล้วครับนางเอกของเราเนี่ยก็โผล่มาข้างหลังเลยแล้วก็เปิดฮูดออกนะครับผมโหสวยมากๆหัวโล้นมากตอนนี้แล้วก็เข้ามาใกล้พระเอกเพื่อนซีนางเอกเนี่ยก็บอกว่าใครก็ได้ช่วยด้วยแล้วก็เดสมอเด้งครับยังพูดไม่จบเลยนางเอกฟันคอส่วนพระเอกเนี่ยผู้ชายคนเดียวในอพาร์ตเมนต์ก็วิ่งหนีครับนางเอกเนี่ยมันก็รักนะกระโดดขี่หลังพระเอกเนี่ยก็จับฟาดลงตรงพื้นนางเอกเนี่ยก็ทำเสียงอ่อนน่ารักบอกว่าฉันขอโทษจริงๆฉันขอโทษจริงๆอย่าทำฉันเลยพระเอกเนี่ยมันก็นิ่งไปใจอ่อนสงสารเมียเก่าแล้วก็โดนต่อยเข้าไปที่พุงนะครับโอ้ยการต่อยครั้งนี้ไม่ธรรมดาครับเพราะมันฉีดน้ำเชื้อไปด้วยพระเอกเนี่ยก็คลานหนีนางเอกเนี่ยก็วิ่งเข้ามาพระเอกของเราก็เลยเอาเศษเหล็กเนี่ยเสียบเข้าไปที่อกนางเอกแล้วก็จบเกมครับแล้วแกเนี่ยก็รีบกลับห้องไปโทรแจ้งตำรวจแต่ว่าไม่ทันครับผมพิษน้ำเชื้อเนี่ยมันแรงมากๆนะแล้วพระเอกเนี่ยก็นิ่งสลบไปครับตำรวจกับกรมอนามัยเนี่ยก็มาล้อมอพาร์ตเมนต์เลยนะครับบอกว่าเข้าไปนี่โอ้โห อะไรนี่โหใครแต่งห้องเนี่ยพวกเขานะฮะก็เข้าไปตรวจแล้วก็เก็บตัวอย่างนะครับอันนี้ผมไม่เข้าใจนะจะเก็บตัวอย่างทำไมเป็นผมผมเผาบ้านแล้วแต่ว่าพวกเขาไม่เผาครับเดินหน้าที่จะเก็บตัวอย่างไปทดลองต่อแล้วก็ไปเจอศพต่างๆแล้วก็ไปเจอพระเอกเนี่ยนอนนิ่งอยู่แต่ว่าพระเอกเนี่ยยังไม่ตายนะครับกลายเป็นร่างที่อยู่อาศัยของลูกๆนางเอกพอคนเข้ามาเนี่ยตัวระเบิดอัตโนมัติแล้วก็ตัวแตกออกมามีแมลงเหมือนยุงบินเต็มเลยครับจากนั้นพวกนักวิทยาศาสตร์ตำรวจก็ดูเหมือนจะตกใจและภาพก็ตัดไปที่นักวิ่งสองคนเป็นสาวๆน่ารักกำลังวิ่งกันอยู่ใกล้ๆอพาร์ตเมนต์นะครับเธอก็กำลังพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับออกกำลังกายและอีกคนนึงเนี่ยก็โดนแมลงจากนางเอกเนี่ยกัดเข้าไปนะครับแล้วเธอก็ตีแปะ โอ้เจ็บ แต่ว่าไม่ทันนะครับ เพราะว่าแมลงตัวนี้มันได้กัดแล้วก็แพร่เชื้อเข้าไปสู่สาวน่ารักคนนี้แล้วหนังก็จบลงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับมนุษย์แมลงกับสาวที่ร่างค่อยๆเน่านะครับ ซึ่งเรียกได้ว่ามันคล้ายๆกับเรื่องหนึ่งที่สาวเนี่ยค่อยๆกลายเป็นซอมบี้ แต่เรื่องนี้สาวเนี่ยค่อยๆกลายเป็นแมลงนะครับ และเรื่องนี้มันก็หยะแหยงมากๆเลย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กับตีนแมวนะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปครับ สวัสดีครับ